สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเห็ดยูคากันนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องดริววรกิจโกษาแสงกันนะครับ นี่คือเห็ดยูคานะครับ เห็ดเพิ่งยูคาเนาะแถวบ้านผมเรียกเนาะเห็ดเพิ่งยูคานี่คือเอาไปต้มเอาไปแกง เอาไปทำอาหารอะไรอะไรก็อร่อยเนาะ เห็ดเพิ่งยูคา ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เนาะ ขายในท้องตลาดได้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เขาจะขายในท้องตลาดนะครับ เขาจะขายในตลาดนัดเนาะ เห็ดเพิ่งจะกินนะคะ ไม่ค่อยกินนะตอนตอนนี้กินแล้วเนาะ ต้องเอาไปต้ม ต้มสามน้ำก่อนเนาะแล้วค่อยกิน ต้มจนให้เหมือนหน่อไม้นะครับ ต้มจนเขา แบบจืดเนาะ ใส่ใบ กระดนใบอะไรลงไปก็ได้เนาะ ต้ม นะครับ เพราะว่าเห็ดยูคาจะมีความขมเป็นพิเศษเนาะ แถวบ้านผมเรียกว่าเห็ดเพิ่งยูคา หายากเนาะ ขายได้กิโลละห้าร้อย บางครั้งก็กิโลละสองร้อยเนาะ เห็ด ยูคา เยอะมากเลยนะคะเห็ดยูคาเนาะ ต้ม ต้มแล้วก็ใส่ถุง เนาะ แช่ตู้เย็นไว้ ตอนอยากกินก็จะเอา ไป ทำแกงอะไรก็ได้เนาะ อร่อยมากๆ เก็บข้ามปีก็ได้เนาะ ต้มไม่ถูกวิธี ไม่ต้องต้มใส่อะไร แค่ต้มใส่น้ำเปล่าให้เขาจืด สามน้ำสี่น้ำนะครับ ต้มไปเลย นี่คือเห็ดยูคาเนาะ เห็ดยูคาลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็ดยูคา เห็ดเพิ่งยูคาเนาะ เห็ดเพิ่ง เห็ดเพิ่งยูคาเนี่ย ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้เพิ่งเก็บสดๆใหม่ๆเนาะ คุณยายกับคุณตาไปหาเนาะ เห็ดเพิ่งยูคานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็ดเพิ่งยูคา เห็ดยูคาก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้นะค่อนข้างแก่แล้วเนาะ เห็ดอ่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้ เท่านี้นะกำลังแกงอร่อยเลยนะครับ ตะกี้นะเขาจะเกิดแบบเต็มเลยตอนที่ คนเขาไม่นิยมกิน แต่ว่าตอนนี้ก็คือตะกี้นะเขาไม่นิยมกินเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือแถวบ้านผมนิยมมากๆเลยนะเห็ดยูคานี่ ขายเป็นราคาดีนะครับ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ มาดูเห็ดยูคากันค่ะ บ๊ายบาย